Torchlight Infinite Season หก นะครับ เป็นซีซั่นที่เล่นใหญ่ปรับเยอะ จนคิดว่าเกมใหม่เลยล่ะครับ ผมเลยอยากจะมาทำคลิปสั้นๆ ไวๆ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ จะมีการปรับหลายๆอย่างที่ผมมองว่าอาจจะไม่ถูกใจผู้เล่นเดิมนะครับ แต่มันน่าจะถูกใจใครหลายๆคนที่อาจจะอยากกลับมาลองเปิดใจให้เกมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องครับ คลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนโดยอะไรทั้งนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าใครที่เมาส์พังบ่อยๆ คลิกแบบติดโปรหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ย ผมมีของดีจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นของที่ผมใช้เองจริงๆด้วยนะ คือเมาส์ Razer Cobra ที่เขาว่าทนได้ เก้าสิบ ล้านคลิกหมดปัญหาคลิกเบิ้ลไปเลยครับ ตัวนี้ผมมาใช้มานานหลักปีแล้วนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไร ถ้าใครสนใจก็กดตะกร้าซ้ายล่างได้เลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะ เป็นอย่างที่ผมเห็นแล้วตกใจเลยว่าแบบ เฮ้ย เอางี้จริงเหรอวะ ก็คือการที่เขาเปิดให้ตัวละครทุกตัวเล่นฟรีครับ แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น ยกเว้นตัวเดียวคือตัวใหม่ล่าสุดของ patch นี้เท่านั้นเองครับ ผมได้ยินครั้งแรกแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย โคตรดี แต่ใครที่ซื้อทุกตัวในซีซั่นก่อนหน้าเนี่ยก็น่าจะบอกว่าโคตรเซ็ง เอาเป็นว่าขอใช้เวลานี้ร่วมแสดงความเสียใจให้กับคนที่เติมไปยับยับแล้วแล้วกันนะครับ ตัวละครเนี่ยมีให้เลือกเล่นกว่า สิบสี่ ตัว ซึ่งฟรีไปแล้ว สิบสาม เรียกว่าเล่นเพลินๆกันเลยทั้งซีซั่นแน่นอน อย่างหนึ่งที่ทำให้การที่ตัวละครฟรีมันดีมากๆเลยเนี่ยก็คือการที่ Torchlight Infinite เนี่ยเป็นเกมที่ช่วงแรกๆอ่ะการรี skill คือฟรีเลยฟรีแบบฟรีเลยอ่ะใครบอกของฟรีไม่มีในโลกนี่แหละฟรีแท้ๆจนถึงเลเวล เก้าสิบ เลยนะครับ คือเหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นไปเรื่อยๆ หาว่าอะไรที่เราเล่นเราชอบที่สุดนั่นแหละครับ อย่างที่สองนะครับคือ Hero Trait ครับปรับใหม่ทั้งหมดเลยสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับคือ Hero Trait เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ skill ที่เป็นเอกลักษณ์ของฮีโร่ตัวนั้นๆนะครับแล้วเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ฮีโร่เรามันไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่ผู้พัฒนาเขาออกมาบอกว่า Hero Trait อันเก่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าใจยากไปหน่อย มันมีทั้ง Relic ทั้ง Memory อะไรมั่วไปหมดเลย ในซีซั่นนี้เนี่ยเขาก็เลยรื้อกระดานยกเครื่องใหม่หมดเลยครับ เขาว่ากันว่ามันเข้าใจง่ายเยอะขึ้นมากๆนะ โดยระบบเนี่ยจะมีเท่านี้เลยครับ คือตัวละครทุกตัวจะมี trait พื้นฐานคนละอัน แล้วก็มี trait ที่ให้เราสามารถเลือกได้อีกสามช่อง แล้วก็มีอีกสามช่องไว้ให้ใส่ Memory ด้วย เท่านี้เลยจบ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ Memory เนี่ยก็จะมีแต่ mod ธรรมดาธรรมดาเข้าใจง่ายไม่ปวดหัวแน่นอนเขาว่างั้นนะ ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าของเดิมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่ด้วยความที่เกมนี้ตั้งใจจะทำมาเพื่อตอบโจทย์คนที่อยากเล่นเกมสนุกๆ แต่ยังได้เล่นแบบตัวละคร skill เวอร์ๆแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยอะไรแบบนี้มั้งครับ เขาก็เลยรื้อทิ้งทำใหม่เลย ตรงนี้เนี่ยใครที่เป็นผู้เล่นใหม่คือยิ่งเหมาะเลย เพราะว่ายังไงก็คือจะต้องเรียนรู้เกมใหม่เหมือนกันทุกคนอยู่แล้ว ผู้เล่นเก่าก็คือเออเหมือนกัน เพราะว่าต้องมานั่งทำความเข้าใจแล้วก็คิด combo อะไรกันใหม่หมดเลยครับ มาเล่นตอนนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะตามไม่ทันครับ อย่างที่สามคือระบบการ craft ครับ ที่ไม่ว่าผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะใส่ระบบอะไรเข้ามาให้ลองกี่อันกี่อัน เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ work มันไม่ balance บ้างเข้าใจยากบ้าง สุดท้ายก็เลยรื้อทิ้งหมดเลย เปลี่ยนมาเป็นระบบที่เข้าใจง่ายขึ้นครับ อันนี้เห็นแล้วผมงงเลย นี่เกมหรือกระดาษทิชชู่ใช้แล้วทิ้ง อธิบายสั้นๆเลยคือ mod ไอเทมเนี่ยจะมีได้ทั้งหมด หก mod ครับ แล้วก็ระดับของ mod เองจะมี สาม ระดับคือ Basic Advanced แล้วก็ Ultimate ครับ จาก หก mod เนี่ยเราจะสามารถมี mod Advanced และ Ultimate ได้สูงสุดอย่างละ สอง mod ครับ พูดง่ายๆก็คือไอเทมของเราเนี่ยจะมี สอง Ultimate สอง Advanced แล้วก็ สอง Basic ครบเป็น หก mod นั่นแหละครับ คือผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่าจริงๆแล้วมันง่ายขึ้นยังไงกันแน่ ตอนนี้รู้แต่ว่าอะไรที่เว่นเวอร์เนี่ยคือพี่แกรื้อทิ้งหมดเลย สิ่งที่ทาง Developer ของเกมอยากได้จริงๆเลยเนี่ยคือการที่ผู้เล่นอ่ะจะต้องเจอกับการ craft ที่เข้าใจง่ายแล้วก็แฟร์กับผู้เล่นครับ เข้าใจว่าอยากจะทำให้เราเนี่ยสามารถค่อยๆอัปเกรดไอเทมเราได้แบบ step by step ไปเลยอะไรแบบนั้นนะครับ เท่าที่ผมเห็นจากคลิปที่ทางตัวเกมปล่อยมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเราเนี่ยแทบจะเลือกได้เลยว่าจะเปลี่ยน mod บรรทัดไหนของไอเทมครับ แต่มันก็ยังมีความสุ่มๆนิดหน่อยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องกดเพื่อสุ่มให้ได้ mod ที่เราอยากได้อะไรประมาณนั้นครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็เข้าใจง่ายมากๆอย่างที่เขาว่าจริงๆนั่นแหละครับ อย่างสุดท้ายครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการเข้าถึงเกมนี้จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นแบบมากๆเลยครับ คือสิ่งที่เรียกว่า Path of Progression ครับ Path of Progression เนี่ยคือจริงๆจะให้พูดภาษาบ้านๆเลยคือมันคือ quest ที่ให้เราทำนั่นแหละ แต่ความพิเศษของมันก็คือมันเป็น quest ที่สอนเราเล่นเกมนี้ไปด้วยในตัว ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่ skill การอัปเกรดไอเทมการอัปเกรด skill หรืออื่นๆอีกหลายส่วนเลยครับ ซึ่งนอกจากเป็นการสอนแล้วเนี่ยผมมองว่ามันก็เหมือนเป็นการแจกรางวัลช่วงต้นเกมไปในตัวด้วยแหละนะครับ เพื่อที่จะให้มันเล่นได้ง่ายขึ้น smooth ขึ้นอะไรเงี้ยครับ แถมไอการทำ Path of Progression เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องมาทำมันซ้ำๆนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าขอแค่เราทำแค่ตัวละครเดียวเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องทำมันซ้ำอีกแน่นอนครับ สรุปเลยก็คือ Torchlight Infinite Season นี้ก็เป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ที่อยากลองเนี่ยผมไม่อยากให้พลาดจริงๆครับ จุดหนึ่งที่ผมชอบจริงๆเลยคือเหมือนผู้พัฒนาเกมเขาพยายามจะหาจุดที่ดีสำหรับเกมจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะต้องแก้เยอะต้องโละทิ้ง หรือว่าทำทิ้งเยอะแค่ไหนเขาก็พร้อมจะลุยเสมอครับ เพราะในอีกมุมนึงเนี่ยผมอะมองว่ามันทำใจยากเหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ความเก๋าประมาณนึงเลยที่จะแบบปรับเกมแบบยกเครื่องอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าผู้พัฒนาเกมนี้เนี่ยผมว่าของจริง ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกช่องทุกท่านด้วยนะครับ จากใจจริงเลยสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอให้สนุกกับเกมครับ